เรามาต่อกันที่ความคืบหน้ากรณีที่มีการร้องเรียนค่ะว่าเทศบาลตำบลห้วยโพจังหวัดกาฬสินธุ์ยังไม่จ่ายเบี้ยยังชีพแก่ผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็ผู้ป่วยนับพันรายเนื่องจากขาดแคลนเงินที่ส่อเขานะคะว่าอาจจะไม่โปร่งใส ซึ่งล่าสุดวันนี้ค่ะกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ลงพื้นที่เข้าตรวจสอบเรื่องดังกล่าวแล้วค่ะ ทหารและเจ้าหน้าที่กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานท้องถิ่นจังหวัดและศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดลงพื้นที่ตรวจสอบผู้ที่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ป่วยโรคเอดส์เป็นรายครัวเรือนในพื้นที่ตำบลห้วยโพอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์หลังได้รับข้อมูลจากชาวบ้านนะคะว่าเทศบาลตำบลห้วยโพพยายามเลี่ยงการจ่ายเงินในโครงการดังกล่าวบ่อยครั้งโดยล่าสุดได้อ้างเหตุผลว่ารอการอนุมัติเงินจากส่วนกลางและเงินสะสมของเทศบาลหมดจึงไม่สามารถจ่ายได้
เงินอุดหนุนเฉพาะกิจในการจ่ายเบี้ยผู้ผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ป่วยเอดส์นะครับทางเทศบาลยังไม่ได้รับการโอนเงินในส่วนนี้มาก็ได้ทำหนังสือนะครับ ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้อง ผู้ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยเอดส์ได้รับทราบ
ขณะที่ชาวบ้านหลายคนได้ให้ข้อมูลกับทหารและเจ้าหน้าที่ระหว่างลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะว่าวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมามีการจ่ายเงินในโครงการดังกล่าวผ่านผู้ใหญ่บ้าน สอง หมู่บ้านซึ่งเร็วกว่ากำหนดที่นัดไว้ในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมขณะเดียวกันยังพบค่ะว่ามียอดผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ป่วยเอดส์ในตำบลห้วยโพ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง คนแยกเป็นผู้สูงอายุ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ คนผู้พิการ สี่ร้อยสิบห้า คนและผู้ป่วยเอดส์ สิบสาม คนซึ่งทุกเดือนจะมีการจ่ายเงิน หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ